การออกโฉนดที่ดินคือภารกิจสำคัญของกรมที่ดิน และสิ่งที่ควบคู่ไปกับการออกโฉนด นั่นก็คือการใช้เทคโนโลยีในการรังวัดที่ดิน เพื่อช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการรังวัด ซึ่งเรียกว่าเทคโนโลยีโครงข่ายดาวเทียมแบบจลน์ หรือ RTK GNSS Network ซึ่งมีองค์ประกอบสำคัญในการทำงานอยู่สี่ส่วน คือ หนึ่ง มีสถานีควบคุมดาวเทียม หรือ Control Station สอง สถานีรับสัญญาณดาวเทียมอ้างอิง หรือ คอร์ สาม เครื่องรับสัญญาณดาวเทียม หรือ Rover และ สี่ ระบบสื่อสาร เจ้าหน้าที่ไปยังพื้นที่ที่ทำการรังวัดจะมีการติดตั้งอุปกรณ์เครื่องรับสัญญาณดาวเทียม หรือ Rover และกล้องประมวลผลรวม Total Station ผลลัพธ์จากการรังวัดจะได้ขอบเขต รูปร่าง เนื้อที่ และมีค่าพิกัดที่สามารถอ้างอิงตำแหน่งในพื้นที่ได้อย่างชัดเจน มีความถูกต้องในระหว่างแผนที่อยู่ในระดับเซนติเมตร และมีความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า สี่ เซนติเมตร ในส่วนหลักเกณฑ์การตรวจสอบตำแหน่งที่ดิน หรือเรียกว่า Fixed Boundary ประโยชน์ที่ได้จากการใช้เทคโนโลยีนี้นั่นก็คือ หนึ่ง ลดข้อพิพาทแนวเขตที่ดินทั้งระหว่างรัฐกับเอกชนและเอกชนด้วยกันเอง เพราะถูกต้องแม่นยำสูงและตรวจสอบได้ สอง ลดการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน และการบุกรุกที่ดินของรัฐ นอกจากนี้สำนักงานปปช.ยังได้ใช้ระบบดาวเทียมนี้ในการตรวจสอบข้อร้องเรียนเกี่ยวกับที่ดิน สาม เพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการรังวัดที่ดิน สี่ เพิ่มความเชื่อมั่นในการถือครองเอกสารสิทธิที่ดิน และการพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ห้า เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และเป็นการพัฒนานวัตกรรมอื่นๆ ในหลากหลายด้าน การรังวัดด้วยระบบดาวเทียมเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันให้บริการไปมากกว่า ห้าสิบเจ็ด จังหวัด เป็นพื้นที่มากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านแปลง และภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการตั้งเป้าหมายให้บริการทั่วประเทศทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และนี่ก็คือนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทางกรมที่ดินนำมาใช้ เพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็วให้กับประชาชนและเอกชน สร้างความเชื่อมั่นสูงสุดในการถือครองโฉนดที่ดิน สร้างโอกาสทำกิน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เพื่อความมั่นคงในชีวิต และพัฒนาเศรษฐกิจไปด้วยกัน ติดตามข้อมูลข่าวสารของกรมที่ดินได้ที่แอปพลิเคชัน Smart Land แอปเดียวจบ ครบทุกเรื่องที่ดินครับ